คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติบนเกาะแสมสารนะครับและผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้ความรู้แก่เราในวันนี้อยู่ด้านข้างผมนะครับนาวาโทจำลองภูเลื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเรียกว่าครูอ้วนแล้วกันนะครับ
ครับ
ครูอ้วนครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติบนเกาะแสมสารแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ก็ มันมีสองลักษณะนะครับในการศึกษาธรรมชาติ
ครับ ครับ
อันดับแรกก็คือพระเทพรัตน์เนี่ยเสด็จมาสองครั้งในเกาะแสมสารแห่งนี้
ครับ
นะครับครั้งแรกก็ปี 41 นะครับเส้นทาง 450 เมตร
ครับ
ปี 45 ก็เส้นทาง 1,100 เมตรซึ่งเรายืนอยู่ บนเส้นทาง 1,100 เมตรนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะขึ้นเนินไปอีกเนินหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปดู จารึกนะครับของพระองค์ท่านว่า
ครับ
ให้ไว้กับกองทัพเรือว่าอย่างไรนะครับ
ครับ และผู้ที่มา เดินทางในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้ครับจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ความรู้ความหลากหลายของความรู้นะครับก็คือในเรื่องของชีวภาพต่างๆนะครับผมขอพูดโดยรวมนะครับในชีวภาพแล้วก็กายภาพนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นชีวภาพก็คือเกี่ยวกับเรื่องพืชนะครับเป็นหลักนะครับเรื่องพืช
ครับ ได้ครับ
พืชที่นี่มีประมาณ280ชนิดขึ้นไปเนี่ยที่อาจารย์ท่านได้สำรวจมานะครับ
ครับ
แล้วก็ทางด้านกายภาพนะครับก็พวกหินดินแร่ต่างๆนะครับที่
ครับ
อยู่ที่เกาะแห่งนี้ตามเส้นทางเสด็จพระดำเนินหรือว่าเส้นทางศึกษาที่เรากำหนดขึ้นตาม รอยพระบาทของพระองค์ท่านนะครับ
ครับปกติแล้วประชาชนคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาชมเส้นทางนี้ได้
ได้ครับได้ประชาชนไม่ว่า จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่จะขึ้นมาศึกษาธรรมชาติแห่งนี้เรายินดีนะครับที่ คนไทยทุกคนที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมที่นี่
ครับ
ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาศึกษาเยี่ยมชม หรือว่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติเพราะว่าความหลากหลายในวิชาการที่นี่มีมากมายนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชบางครั้ง
ครับ
บางต้นที่หายาก เส้นทางเสด็จที่นี่ก็มีนะครับ
ครับ แสดงว่าเราจะได้เห็นอะไรหลากหลายมากมาย
ใช่ครับใช่
ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้
ครับ
ก็อย่ารอช้าครับเรา ไปเลยดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
ที่กองทัพเรือ
ครับ
ได้ที่น้องถามเมื่อสักพักเนี่ยนะครับ ว่าได้จากส่วนไหนนะครับก็ได้จากส่วนของป่านี่แหละเพราะว่า
ครับ
พระเทพรัตน์ได้ ดำริไว้หรือว่าเขียนไว้บน เขาเรียกว่า ข้างบนเขาเรียกอะไรนะฮะหินอ่อนเนี่ย
ครับ
เป็นจารึกนะครับที่จารึกไว้
ครับแผ่นจารึกครับ
ครับอันนั้นก็คือบอกว่า กองทัพเรือ ทำงานเพื่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
นะครับก็คือตัวนี้แหละนะครับคำว่าความมั่นคงเนี่ยเราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเพราะว่าในป่าเรามีสมุนไพรเยอะแยะ
ครับ
นะครับเกิดการรบราฆ่าฟันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยาผลิตไม่ทันเราอาจจะใช้ยาสมุนไพรที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
ซึ่งในลักษณะทั่วไปบางคนอาจจะรู้หรือบ้างก็ไม่รู้ก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่เมื่อมารวมๆกันแล้ว ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเรือ
ครับ
ที่เราจะรักษาผืนป่าแห่งนี้ไว้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้ง9เกาะหรือว่าทุกเกาะที่อยู่ บนแผ่นดินไทยแห่งนี้นะครับ
ครับ ใช่ว่ากองทัพเรือจะต้องรู้เรื่องแค่ทางน้ำทางเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
ทางเรื่องของเกาะเรื่องของธรณีวิทยา
ครับ
ก็ต้องศึกษาไว้
ครับ ทุกเรื่องนะครับกองทัพเรือจะต้อง รู้และละเอียดพอสมควรนะครับ
ครับ
เฉพาะทางน้ำนะครับทางน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสิ่งมีชีวิตเยอะแยะ นะครับ
ครับ
ทางบก ครับก็มีเกี่ยวกับพวกสมุนไพร นะครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตในเรื่องของ เชื้อต่างๆ
ครับ
นะครับบางคนก็อาจจะ ใช้สิ่งเหล่านี้แล้วไปศึกษาวิจัยเพื่อรักษาโรคในอนาคตก็ได้นะครับ สำหรับ ต้นแจงนะครับ
ครับ
ผมยังไม่เห็นใบมัน
ต้นแจงก็จะมี หลายอย่าง
ต้นแจงเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ที่อยู่บนนี้มีอยู่ ชนิดเดียวนี่นะครับต้นแจง
ครับ
แต่ประโยชน์ของเขามหาศาลนะครับ
ครับ
สมมติว่าเราไปป่า นะครับเราเข้าป่าไปเราลืมเอายาที่ฟันแปรงที่ฟันไปเนี่ย
ครับ
เราสามารถใช้ยอด ใช้ดอกแล้วก็เคี้ยว อมนะครับ
ครับ
เพื่อระงับกลิ่นปากเพื่อรักษาเหงือก นะครับถ้าไม่มีแปรงก็ใช้ก้าน
อืม ครับ
หรือกิ่งของเขาเนี่ยทุบ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นแปรงที่ฟันได้
ครับ
เพราะว่า ตัวนี้นะครับตัวเนื้อไม้จะนุ่ม
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ น้ำยางจาก ต้นแจงเนี่ยนะครับจะเป็นยาสีฟันได้อย่างดี
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งระงับกลิ่นปาก สองคือ รักษาเหงือกนะครับทำให้ฟันทนนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์
ครับ
ในส่วนหนึ่ง
ตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้เราจะได้เห็นป้าย
ครับจะได้เห็นป้าย
ที่บอกของชนิดของพันไม้นะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ประโยชน์ลักษณะของมันนะครับไว้ทั้งทางเลย
ใช่ ครับผม
ครับ
ก็มีหลายชนิดที่เรา ให้คำอธิบายไว้แต่ว่า อย่างแจงเนี่ยนะครับประโยชน์ของเขาเนี่ย พวกนักนิยมภัยต่างๆเนี่ยบางครั้งอาจจะลืมของเหล่านี้ไป
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะใช้ต้นไม้ตัวนี้ทำได้
ครับ
สำหรับรากนะครับก็ดองเหล้าเป็นยาบำรุงกำลัง
ครับ
นะครับหรือว่าแก้ปวดแก้เมื่อยได้นะครับรากของกระแจงนี้นะครับ
ครับ ครับนี่คือความอัศจรรย์ของพันไม้นั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุด ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ยัง จะว่าจุดสูงสุดก็ยังไม่ใช่
ก็ยังไม่ใช่
นะครับ
ครับตอนนี้อยู่บน
บนเดือนที่2นะครับเดือนที่ 2ประมาณเดือน60นะครับ
ครับ ครับ ซึ่งมีที่เราได้เกริ่นไว้แต่ตอนแรก
ครับผม
คือแผ่นจารึกของสมเด็จพระเทพ
แผ่นจารึกครับผม
ครับมีความหมายยังไงบ้างครับแผ่นนี้
ในเรื่องพระราชกระแสของพระเทพรัตน์เนี่ยนะครับ
ครับ
กองทัพเรือทำงานนี้เพื่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
ก็คือหมายถึงว่า คำว่าความมั่นคงของประเทศเนี่ยทำไมโครงการอนุรักษ์ถึงไปเกี่ยวโยงกับความมั่นคงของประเทศ
ครับ
นะครับก็เพราะว่า โครงการอนุรักษ์เนี่ยเปรียบเสมือนกองสนับสนุนนะครับกองสนับสนุนซึ่ง การรบของเราเนี่ยนะครับมันจะมีฝ่ายทหารราบ ฝ่ายยุทธการฝ่ายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่ว่าฝ่ายที่ไปรบเนี่ยนะครับจะต้องมีหน่วยสนับสนุนถูกไหมฮะ
ครับ
หมายถึงว่าเมื่อไปรบแล้วเสบียงขาดอะไรขาดหยูกยาขาดเนี่ย
ครับ
ก็ส่วนสนับสนุนก็จะ นำส่ง
ครับ
นะครับนำส่งอันนี้ก็คือในลักษณะที่ว่าทำงานเพื่อความมั่นคงประเทศเพราะว่า ป่าไม้นะครับบนเกาะแก่งต่างๆเนี่ยนะครับพวกสมุนไพรพวกอะไรต่างๆมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับแต่เรายังไม่สามารถที่จะนำไปสกัดเพื่อที่เป็นยาเป็นอะไรได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเฝ้านะครับเฝ้าให้เขาเจริญเติบโตเฝ้าระวังนะครับไม่ให้เอาคนอื่นมาเอาไปเพื่อที่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าเมื่อเกิดสงครามหรือเกิดภาวะที่ฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถที่จะนำพวกนี้นะครับนำพืชพันธุ์เหล่านี้หรือว่าสิ่งที่มีชีวิตเหล่านี้ไปสกัดสารไปสกัดอะไรต่างๆเพื่อช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ทางทหารทางมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือ
ครับ
พระองค์ท่านถึงกระแสบอกว่ากองทัพเรือทำงานนี้เพื่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
นะครับ อันนี้
อันนี้เป็นจุดประสงค์หนึ่ง
จุดหนึ่งจุดประสงค์หนึ่งนะครับจุดประสงค์เขาเรียกว่าจุดประสงค์หลักเลยนะครับที่
ครับ ครับ
เราเฝ้านะครับ ในเรื่องของเกาะแก่งต่างๆมีการสำรวจต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้เราก็สำรวจมาเกือบ100เกาะแล้ว
ครับ
นะครับทรัพยากรเรามีมากมายแต่เรายังไม่สามารถที่จะนำออกมาใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับ
ที่สมเด็จพระเทพแล้วก็กองทัพเรือทำ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
แต่เป็นเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งสักวันหนึ่งเราอาจต้องใช้สมุนไพรพืชเหล่านี้แหละมาดำรงชีวิตหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับ อันนี้ไม่เฉพาะ ประชาชนไม่เฉพาะคนในชาติ
ครับ ครับ
นะครับหมายถึงว่าคนทั้งโลกนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อคนทั้งโลก
ครับ ครับ
นะครับเราจะไม่หยุดอยู่เฉพาะแค่ประเทศเราหรือว่าคนของเราหรือทหารของเราเราจะทำเพื่อที่ให้มนุษยชาติ
ครับ ครับ
ทุกหมู่เหล่าเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ
โอ้และนี่คือ ความอึ้งของผมนะในการที่แค่เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ผมได้เดินขึ้นมาแต่ว่ามันมีเรื่องราวบอกเล่าในตลอดเส้นทางที่เดินขึ้นมาเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับสุดยอดจริงๆครับ
ครับ โอ้
เราต้องลงไปด้านล่าง
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็คงจะลงไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเดินต่อไปอีกแล้วก็จะไปดูที่
ครับ ครับ
สวนพฤกษศาสตร์ไปดูที่ป่าชายเลนว่าเราดำเนินการอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับโอเคครับไปกันเลยครับครับ
ครับเชิญครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าชายเลนทดลอง
ครับผม
ที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้
ครับ
มันเป็นที่มาที่ไปไงบ้างครับครู
ก็ ป่าชายเลนเนี่ยคำป่าชายเลนเขาเรียกว่าแปลงทดลองปลูกป่าชายเลน
ครับ
ไม่ใช่ แปลงทดลองนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ทดลองปลูกป่าอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าแปลงทดลองปลูกป่าชายเลน
ครับ ครับ
ซึ่งมีที่มาที่ไปก็คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นแผ่นดินปกตินะครับเป็นป่ากฐินยักษ์ปกติเหมือนกับสวนพฤกษศาสตร์
ครับ ครับ
ครับแต่ว่า มีการขุดดินนะครับขุดดินตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ทางฝายกั้นน้ำหรือว่าเขื่อนฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งตะวันตกนะครับ
ครับ ครับ
บางส่วนก็นำมาทิ้งที่สวนพฤกษศาสตร์แต่บางส่วนดินที่มันเหมาะสมก็ขุดจากที่นี่ไปจนกลายเป็นหลุมขึ้นมานะครับเมื่อกลายเป็นหลุมแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อนาคตก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังเป็นหลุมอยู่นั่นเอง
ครับ
นะครับก็ ในที่ผ่านมานะครับเมื่อปีประมาณปี 45 ก็มีแนวคิดนะครับว่าเมื่อปลูกสวนพฤกษศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะครับหลุมตรงนี้ปล่อยมันว่างทำไมเพราะว่าเมื่อหน้าฝนมาก็ยังมีฝนตกค้าง
ครับ
นะครับยังมีพอมีน้ำได้เห็นนะครับก็มีการทดลองปลูก นะครับการทดลองปลูกขึ้นมาที่ว่าใกล้ทะเลก็ปลูกป่าชายเลน
ครับ
นะครับก็ตอนแรกก็ปี 43 นี่ก็ทดลองปลูกนะครับพันไม้ทางป่าชายเลนก็พวกป่ากงกลางป่าแสมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นป่าของไม้ชายเลน
ครับ
นะครับแม้กระทั่งต้นจาก
ครับ
นะครับมีการทดลองปลูกก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้เจาะน้ำทะเลทะลุเข้ามาเพียงแต่ว่าเราใช้น้ำจืดจากฝนเนี่ยลงมา
ครับ ครับ
ทดลองที่นี่น้ำมันเกิดเน่าขึ้นมานะครับเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยนะครับปกติเขาจะเป็น
ครับ
น้ำที่สะอาด
ครับ
น้ำจะไม่เน่าเสียนะครับต้นไม้ถึงจะขึ้นได้แต่เขามีการเปลี่ยนใหม่นะครับเมื่อปี 45 ก็มีการปลูกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับโดยการเจาะนะครับรูบริเวณทิศตะวันออกของหลุมเนี่ยนะครับติดกับทะเลนะครับใส่ท่อให้น้ำขึ้นลงปกตินะครับแล้วก็มีการปลูกนะครับมีการปลูกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับความสำเร็จก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับเราคิดว่าความสำเร็จที่เราทำได้เนี่ยก็ประมาณ 99.9% แล้ว
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแปลงทดลองปลูกป่าชายเลนนะครับเพราะว่าต้นไม้ทุกต้นนะครับออกลูกออกหลานให้เห็นแล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นป่ากงกลางไม่ว่าสะแหมนะครับหรือว่าแม้กระทั่งโพทะเลอะไรต่างๆ
ครับ
ที่อยู่เป็นกลุ่มของป่าชายเลนเนี่ยนะครับต้นฝาดต่างๆก็ออกลูกออกหลานให้เราเห็นนะครับกระจายต้นไม้เห็นเรายกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับบริเวณด้าน ที่เราเห็นนะครับเขาก็กระจายเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือ ที่มาของ แปลงทดลองปลูกป่าชายเลนนะครับ
ครับ ก็ปัจจุบันหลังจากที่ล้มเหลวกันมาสักพักหนึ่ง
ครับ
ก็ สำเร็จ
ก็ประมาณ
เสร็จเป็นป่าชายเลนที่เกือบจะสมบูรณ์ 100% แล้ว
ครับเกิดสมบูรณ์ 100% แล้วก็ ประโยชน์ที่ได้ก็คือตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็นวิชาการที่
ครับ
ได้ให้ลูกได้หลานได้เห็นนะครับได้มาศึกษาในระบบนิเวศของป่าชายเลนแห่งนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยมันมีประโยชน์ที่เหมือน ประโยชน์มากนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สัตว์ทะเลแทบทุกชนิดนะครับเข้ามาวางไข่
ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าบ่ออนุบาลหรือว่าเป็นพื้นที่อนุบาลของสัตว์ทะเลทั้งหมด นะครับที่เข้ามา เมื่อโตขึ้นมาแล้วขึ้นจะออกหากินแต่ถ้าไม่มีป่าพวกนี้นะครับ พวก ตัวอ่อนนะครับของสัตว์ต่างๆก็จะ โดนปลาใหญ่โดนสัตว์ใหญ่ๆกินทั้งหมดนะครับ
ครับ
ไม่มีที่กำบังแต่ตอนนี้นะครับอย่างน้อยๆเราเป็นแปลงทดลองแต่ว่า กุ้งหอยปูปลาที่เข้ามาที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับเขาจะได้มาวางไข่นะครับอย่างน้อยๆก็เป็นกำแพงที่จะให้ตัวเขาเองขยายพันธุ์ต่อไปครับ
ครับผมก็นี่เป็นเรื่องราวของป่าชายเลนแห่งนี้
ครับ
นะครับก็ ถือว่าวันนี้ทุกอย่างเกือบสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ก็ให้คนได้เข้ามาศึกษาดูงานกันได้
ครับ
วันนี้ถือว่าผมต้องขอบคุณคุณครูมากที่พาผมไปชมเรื่องราวของเกาะแสมสารแห่งนี้นะครับเรื่องราวของสมเด็จพระเทพจะได้ส่งทำอะไรไว้หลายอย่างให้กับเกาะแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ ขอบคุณมาก
ครับ
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย เกิดขึ้นจากกองทัพเรือ มุ่งหน้าที่จะดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกาะแสมสาร โดยในส่วนของพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่บนฝั่งสัตหีบ ตรงข้ามเกาะแสมสาร รวมทั้งมีการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์ และเส้นทางของการศึกษาธรรมชาติ บนเกาะแสมสาร เพื่อช่วยในการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกแก่เยาวชน
และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติเกาะและทะเลไทย ที่ก่อตั้งขึ้นด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สำคัญมากมายเลยทีเดียวครับกลับมาพบกับรายการปิดทองแผ่นดินได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ